สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่สี่ พฤศจิกายนธันวาคมนะครับ ปีหกเจ็ด จะลืมวันลืมเดือนแล้วครับเนาะ สี่พฤศจิสี่ตุ ธันวาคมปีหกเจ็ดวันนี้วันพุธนะครับเนาะ วันพุธ ก็วันนี้จะวางแนวทางของ ฮานอยนะครับให้ เอฟ ซี ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ หลังจากช่วง เช้าๆลงแนวทางของ ตำลาวไปแล้วนะครับขอตำลาว ตอนนี้เป็นของฮานอยนะครับ ให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม ว่าจะเป็นนอยลาวไทยนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะครับ จุดนี้ฮานอยก็ไม่ หวือหวาเท่าไหร่นะครับเนาะกระท่อนกระแท่น ก็ดูกันต่อไปนะครับเนาะวันนี้จะเป็นยังไง ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็เอาคลิป พาน้องนนท์มาเที่ยวที่ป้อมพระจุลเหมือนเดิมนะครับ ปั่นจักรยานออกกำลังกายแล้วก็ ก่อนกลับบ้านก็นั่งกินนะขนมนมเนยริมทะเลนะครับเนาะริมเจ้าพระยาเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ หลังจากออกกำลังกายมาเหนื่อยๆนะครับเนาะปั่นจักรยาน แดดร่มลมตกนะครับเนาะแต่อย่ามืดนะครับเนาะถ้าอยู่มืดยุงเยอะนะครับถ้าอยู่มืด อยู่มืดยุงเยอะ อากาศดีมากครับดูจาก ดูจากน้ำทะเลกระเพื่อมนะครับเนาะ กำลังดีนะครับเนาะกำลังดี มีร้านอาหารให้บริการด้วยนะครับ ใครอยู่แถวป้อมพระจุลก็แนะนำนะครับเนาะแนะนำอยู่ไกลไม่ไกลนะครับเนาะขับรถแป๊บเดียว สิบ สิบห้านาทีก็ถึงนะครับเนาะ ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ จะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะนานๆมองแล้วกันครั้งหนึ่ง ก่อนอื่นดูผลก่อนนะครับเนาะผลเมื่อวานเมื่อวันที่สามที่ผ่านมา รอบ ห้าโมงนะครับสองตัวล่างหกเก้า สามตัวบนก็ห้าหนึ่งหนึ่ง ที่เขาเบิ้ลในรอบแรกเลยนะครับเนาะ หกเก้ากับห้าหนึ่งหนึ่ง หกเก้าของเราไม่มีนะครับเนาะ หกเก้า เราเด่นหนึ่งเด่นสอง หกเก้าไม่มี ก็มาที่รอบหกโมงนะครับ รอบหกโมงสองตัวล่างเก้าแปด เก้าเดือนดีครับเมื่อวานเนาะ สามรอบเลยนะครับ รอบแรกออกล่างนะครับเนาะรอบสองก็ล่างเหมือนเดิมนะครับเนาะเก้าแปดบน สี่ เจ็ดสี่หกนะครับ รอบแรกเก้าหก รอบสองเก้าแปดนะครับ เก้าแปดกับเจ็ดสี่หก เก้าแปดไม่มีอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะแปดเราไม่มีซักตัวเลยห่างไกลความเจริญมาก เจ็ดสี่หกเราก็ไม่มีนะครับ เจ็ดสี่หก ของเราเป็นสี่เก้าแทนครับเนาะกลับหัวอีกแล้วนะครับเนาะเก้ากับหกกลับหัวอยู่ประจำครับเนาะ อยู่บ่อยมาก เก้าสี่หก เสียดายนะครับเนาะน่าจะเป็นสี่เก้าให้เราซะหน่อย รอบแรกหกเก้าทำไมไม่กล้าเป็นสี่เก้าครับเนาะทำไมเป็นสี่หกแทน แต่ว่าไม่แน่จริงนะครับเนาะกลัวเราได้ตังค์ ก็มาที่รอบหนึ่งทุ่มนะครับ ยังไม่พอนะครับเนาะสองตัวล่างเก้าสองสามตัวก็เก้าห้าเก้านะครับเนาะเก้าแทบจะเหมารอบเลยนะครับ ถ้าเป็นลำวงลำมันเลยนะครับเนาะ เก้าสองกับเก้าห้าเก้า เก้าสองเราก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะเป็นสองเก้าเป็นตัวกลับนะครับ เต็มเต็มมาเที่ยวนี้ตัวเน้นเลย ตัวเน้นเลยนะเนาะเต็มเต็มเลยแต่เก้าห้าเก้าเราไม่มีนะครับเนาะห้าเราไม่มีเสียดายเนาะ ไม่ได้เอาห้ามาครับเนาะ เสียดายอย่างแรงนะครับเนาะ เรา ไม่มีโชคนะครับไม่มีโชค ก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะได้เด้งเดียวเสียดายมากครับเมื่อวานเสียดายมาก จริงมันต้องได้เยอะกว่านี้นะครับเนาะ หลักเก้าเรามาเก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าสามเก้าสี่ เรามาสี่คู่ครับเนาะเก้าเมื่อวาน แต่พี่เขาออกเก้าหกเก้าแปด เก้าห้าเก้าสองได้ไปคู่เดียวนะครับ วันไหนไม่มีโชคก็อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะวันนี้ไม่มีโชค ก็อยู่ประมาณนี้ ก็ วันนี้ก็ลุ้นกันใหม่นะครับเนาะสำหรับคอฮานอยนะครับ ก็ สะดวกจดจดไว้นะครับสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็วันนี้เด่นสองเด่นศูนย์จับคู่สองศูนย์สองสี่ สองห้า สามศูนย์ สี่ศูนย์สี่สาม สี่ห้าแล้วก็ห้าศูนย์นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้เด่นสองเด่นศูนย์นะครับจับคู่สองศูนย์สองสี่ สองห้าสามศูนย์ สี่ศูนย์สี่สาม สี่ห้าห้าศูนย์ใครจดไม่ทันผมขึ้นพอยให้กดหยุดคลิปจดเลยนะครับเนาะสำหรับคนที่สะดวกจดนะครับ คนสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะบอกเทคนิคคนสะดวกจดนะครับ คนเราสะดวกไม่เหมือนกันนะครับเนาะว่ากันไม่ได้บอกเทคนิคหน่อยหนึ่งถ้าคนสะดวกแคปก็แป๊บเดียวนะครับเนาะ <coughs> คนสะดวกแคป ส่วนคนสะดวกจดก็บางทีจดไม่ทันเมื่อกี้พูดอะไรฟังไม่ถนัดประมาณนี้ ก็กดหยุดคลิปจดเลยนะครับ ขึ้นโพยให้ ก็แปดคู่นี้นะครับก็ให้เน้นไปที่สองสี่ สองศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์นะครับ สองสี่ สองศูนย์ สี่ศูนย์เน้นให้สามคู่นะครับ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับเนาะมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม ชุดสามตัว ก็มีห้าสองสี่ ห้าสองศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ แล้วก็ห้าสี่สามนะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ห้าสองสี่ ห้าสองศูนย์ แล้วก็ห้าสี่ศูนย์นะครับ สี่สามชุดนะครับเนาะสี่ชุดเน้นให้สามชุด <coughs> ชุดเดียวกันนะครับกับชุดสองตัว ชุดสามตัวกับสองตัวชุดเน้นนะครับเนาะชุดเดียวกันแค่หลักร้อยวางข้างหน้าแค่นั้นเองนะครับก็ประมาณนี้ ครบถ้วนนะครับเนาะทั้งชุดสองตัวสามตัวใครชอบก็ลงทุนได้เลยครับเนาะขึ้นเวทีได้เลยใครชอบ วันนี้วันพุธนะครับเนาะมีทั้งฮานอยและลาวครับเนาะลาวลงไปแล้วนะครับสำหรับคอตำลาว ใครไม่เห็นก็เลื่อนคลิปดูนะครับเนาะกดเข้าไปในช่องกดตรงรูปคนนะครับเนาะไปเลื่อนหาดู ถ้าเป็นคอตำลาวนะครับเนาะคอฮานอยก็ จัดไปนะครับเนาะ บางคนก็ฮานอยอย่างเดียวนะครับเนาะบางคนก็ลาวอย่างเดียว บางคนก็ทั้งนอยทั้งลาวนะครับเนาะบางคนก็ละรัฐบาลไทยล้วนๆนะครับเนาะบางคน ส่วนบ่าวสารคามได้หมดนะครับเนาะคนชอบลุ้นนะครับคนชอบตัวเลข เรียนก็ไม่ค่อยเก่งครับเนาะแต่ชอบตัวเลขไม่รู้เป็นไร ก็ประมาณนี้นะครับเนาะประมาณนี้ก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปคนงบน้อยนะครับเนาะจัดไปนะครับคนงบน้อยพอได้ลุ้นนะครับเนาะ เผื่อมันฟุกกับเขาเผื่อมันฟุกเหมือนเมื่อวานนะครับเนาะสองสี่สองศูนย์สี่ศูนย์นะครับ สองสี่สองศูนย์สี่ศูนย์สามคู่นะครับ ตัวเน้นวันนี้ ใครงบน้อยจัดไปก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ